ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นช่อเข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ โทนสีเขียวขาวค่ะ เจี๊ยบขอบคุณเจ้าสาวคนสวยมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะสำหรับช่อเข็มกลัดชุดนี้นะคะ ชุดแรกออกเดินทางไปแล้วนะคะ ชุดนี้จะเป็นออเดอร์เพิ่มเติมนะคะสำหรับแขกผู้ใหญ่นะคะ ช่อเข็มกลัด เขียวขาวนะคะ โทนสีเขียวขาว ช่อนี้ก็จะดูใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเจ้าสาวนะคะ จะติดให้กับแขกผู้ใหญ่ค่ะนะคะ ก็เลยอยากจะได้เป็นช่อที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เจี๊ยบเลือกใช้กุหลาบแบบนี้นะคะ ตัวดอกนะคะจะมีความพริ้วสวยมากเลยนะคะ แซมช่อนะคะด้วยบลอสซัมนะคะ กุหลาบนะคะ mini rose นะคะ mini blossom นะคะ แล้วก็จะมีหางกระต่ายแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ ด้วยใช้เข็มพินนะคะ เป็นเข็มกลัดติดได้เลยนะคะ ติดได้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะ งานเรียบร้อยมากๆเลย ดูหรูหรานะคะ ดูหรูหราสวยงามมากๆค่ะนะคะ ช่อนี้นะคะ เป็นโทนเขียวขาวค่ะ พร้อมออกเดินทางได้เลยนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณนะคะสำหรับเจ้าสาวคนสวยที่ไว้วางใจนะคะ ให้เจี๊ยบออกแบบนะคะสำหรับงานวันสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อเข็มกลัดนะคะ ข้อมือเพื่อนเจ้าสาวนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นช่อเพิ่มเติมนะคะ เป็นช่อเข็มกลัดเพิ่มเติมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบนะคะ งานของดอกไม้กระดาษสารินลษานะคะ เจี๊ยบออกแบบดีไซน์ให้ได้นะคะ แจ้งโทนสีและจำนวนที่อยากได้มานะคะ เจี๊ยบออกแบบให้ชมก่อนได้ค่ะนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณเจ้าสาวนะคะ คนสวยทุกท่านเลยนะคะ ที่ไว้วางใจ มอบหมายงานสำคัญนะคะ ให้เจี๊ยบได้ดูแลนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆน้องๆท่านไหน เจ้าสาวท่านไหนนะคะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวท่านไหนเพิ่มเติมโทนสีที่อยากจะได้นะคะ ธีมงานสีอะไรแจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดหัวใจให้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ชุดนี้ออกเดินทางวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ